สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยกาบบัวจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ ส่วนบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณวัดเสนาวงศ์ค่ะ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ฤดูฝนที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการติดตั้งประจำจุดเสี่ยงไว้ทั้ง สิบเจ็ด จุดเรียบร้อยแล้ว และเร่งนำกระสอบทรายวางแนวกั้นน้ำเพื่อช่วยเหลือป้องกันไม่ให้น้ำนะคะ ได้เอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณพื้นที่บ้านของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้มอบหมายให้โครงการชลประทานอุบลราชธานี โดยนายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและดำเนินการตรวจสอบการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณวัดเสนาวงศ์ค่ะ ทั้งนี้นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้มีคำสั่งให้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาอุทกภัยสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เพื่อดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขและบรรเทาปัญหาอุทกภัย และบูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้โครงการชลประทานในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขและบรรเทาปัญหาอุทกภัย ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และในกรณีที่จังหวัดใกล้เคียงเกิดอุทกภัย ให้ดำเนินการสนับสนุน ช่วยเหลือด้านเครื่องจักรเครื่องมือ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัด หรือโครงการที่เกิดปัญหาอุทกภัยได้ทันทีสำหรับสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูลบริเวณท่า เอ็ม เจ็ด ในปัจจุบันอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง มีอัตราการไหลอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าสถานการณ์น้ำในตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ และสำหรับสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานี มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารข้อมูลและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จุดเสี่ยง และพื้นที่ที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมขังอยู่ พร้อมทั้งขอประชาสัมพันธ์ และแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูล และลำน้ำสาขา ให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ หากพบปัญหาสามารถติดต่อได้ที่กรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สายด่วนกรมชลประทาน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ